สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรารายการจัดตุ้ยวิทย์อาร์ต EP
สองแล้ว
72ก็ยังอยู่ใน National Gallery นะครับเป็น
ยังออกไปไม่ได้
part 5 <laughs> ที่ยังอยู่ในหมวดหมู่ของที่นี่นะฮะ
ครับ
งานเยอะจริงๆนะอาจารย์ที่นี่แบบ
มันสุดๆเลยนี่คือนี่เราเอามาสัก20
สุดยอด
อันนะเนาะ
ฮะ
ซึ่งมันก็คือสุดๆทั้งนั้นเลยนะฮะคือนี่คือที่เราในสุดๆเลยนะ
ถ้าไป museum อื่นเนี่ย โอ้โห ค่าตั๋วเข้าชมนี่ต้องมีประมาณสัก 500-600 บาท
<laughs> ใช่
ที่นี่เข้าฟรี
แล้วมันเยอะมหาศาลแต่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าอาจจะต้องจองในเว็บไซต์เพราะคนมันเยอะมากรองรับไม่ไหวเมื่อก่อนนี่
อืมครับ
walk in เข้าไปเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้มันเยอะมาก
แต่เวลาคนเข้าไปชมฟรีเนี่ย ก็ต้องบอกตรงว่า ก็มักจะไม่ได้ข้อมูลที่น่าสนใจเหมือนอย่างที่เราจะไปชมกัน
ถูกต้องเพราะเราจะมี
นะฮะ
local guide
ครับ
แล้วก็มีผมด้วยที่ผมก็เข้าไปที่นี่น่าจะ 100 ครั้งละ
ใช่ อ่า ใช่ แล้วเราก็ไปช่วยกันตีความ
นะฮะแล้วเราก็
แล้วก็ไปดูรูปที่น่าสนใจร่วมกันนะครับ
รูปต่างๆใช่ฮะเราก็อาจจะดูได้สัก20รูปสำคัญเนี่ยรูปเหล่านี้ที่เอามาให้ดูนะฮะ
ฮะ ครับ
แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ไปกับเราก็เอาไปดูเองนะใครไปร้อยก็ไปกับเรานะฮะ
อ่า ฮะ <laughs>
ได้เชิญนะครับ
ใช่ นะครับ
ต้นเดือนกันยาเนาะ
ครับ
ก็มารูปมาย้อนนิดหนึ่งนะฮะ1434ก็ถือว่าเป็น
ครับ
early 15th century
ครับ
นะฮะต้นศตวรรษที่15 แวนไอค์นะฮะคือชื่อมันแม่นๆนี่ก็ผมก็ไม่มั่นใจว่าออกเสียงถูกป่ะแต่ได้ยินมาแนวนี้นะครับ
ฮะ ครับ
แล้วก็ รูปนี้อย่างที่บอกถ้าเกิดจำไว้ว่าเป็น Northern Renaissance เนี่ย detail อภิมหา
ครับ
คือทุกอย่างยิบยับไปหมดนะฮะ
ฮะ
แล้วรู้ไหมฮะว่าสมัยแรกๆที่พี่ไปเห็นรูปนี้พี่ไม่ชอบเลยพี่ดูทำไมมัน คนมันไม่ดูแล้วไม่มีชีวิตชีวาอะไรนึกออกป่ะคือเราดูไม่เป็นไง
ครับ
มันเป็นยุคของมันที่เขาวาดหน้าตาแบบนี้
ครับ
แต่พอดูใน detail ดิฮะโอ้โห
ซ่อน symbol ไว้แบบ
เต็มไปหมดเลยนะเป็นใครฮะสองคนนี้
มากมายนะฮะ ก็เป็นคู่สามีภรรยานะฮะเขาจับมือกันแบบนี้เนาะ
เหมือนกับหมายคนก็บอกอาจจะเป็นพิธีแต่งงานหรือเปล่า
<laughs> อ่าครับ
อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีการถอดรองเท้า
อืม
เหมือนกับในไบเบิลเนี่ยเวลาโมเสสจะพบพระเจ้าต้องถอดรองเท้าก็เป็นที่
ฮะ ครับ
holy ตรงนั้นอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับและแน่นอนต้องเป็นคู่สามีภรรยาที่มีฐานะดี นะฮะ
การแต่งตัว detail ต่างๆเนาะ
อืม ครับ
นะแล้วก็กระจกเงาก็สะท้อนนะฮะ
ฮะ
เรื่องราวอะไรข้างในไว้อีกนึกออกไหมฮะ
อืม
นะมีบุคคลที่3นะฮะซึ่งอาจจะดูผ่านกระจกเงาข้างหลังเนี่ยข้างในนี่เป็นตรงกลางเนี่ย
ครับ
นะดูดีจะเห็นด้วยนะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นแวงไอซ์เลยนะครับ
ครับ และสีแดงสมัยก่อนก็
และ
ถือว่าเป็นสีที่แสดงถึงฐานะ
ใช่สีแดงก็เป็นสีหนึ่งนะสีแดงสีฟ้านะฮะแล้วก็
อืม ที่ฐานะอืม ครับ
สุนัขเล็งถึงความซื่อสัตย์
ครับ ครับ
นะ
อืม
โคมไฟก็เล็งถึงความสว่างอะไรเงี้ย
ครับ
นะแล้วก็ มีเทียนนะก็เทียนนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่เขาชอบตีว่าอาจจะเป็นงานแต่งงาน
อืม
เพราะเวลางานแต่งงานคริสต์จะชอบจุดเทียน
ครับ
เทียนเริ่มจาก เทียนเดียวแล้วก็มาแบ่งนะเป็นหลายๆอันนะฮะ
ครับ อืม
ในความหมายของภาพก็หลายหลายอันก็อาจจะหลายคนเชื่อว่าหมายถึงการแต่งงาน
ครับอืม
เนาะ ทีนี้ก็เหมือนที่อาร์ตพูดอะว่าตอนแรกพี่ก็สงสัยไอ้ผู้หญิงมันท้องเปล่าแต่หลายคนบอกไม่ใช่มันหมายถึงโครงกระโปรงนึกออกไหม
อืม ครับ อืม
ที่เป็นแบบนั้นแต่มันเหมือนคนท้องเลยนะจริงๆอะ
ครับ ก็แล้วแต่ตีความเนาะ
ทีนี้ถ้าเกิดแต่งตาถ้าเกิดตีว่าแต่งงานอันนี้ก็ยังไม่ท้อง
อ่า
<laughs> เป็นโครงกระโปรงเนาะ
<chuckles> ฮะ
แล้วก็เป็นฐานะ คนที่ร่ำรวยนะครับ
ต้องร่ำรวยแน่นอนเพราะเตียงนอนอะไรต่างๆเท่าที่ดูเป็นฉากหลังเนี่ยก็
ของแพง
ต้องคนมีฐานะนั่นแหละครับถึงจะมีเตียงนอนลักษณะแบบนี้ได้เนาะอืมแชนเดเลียอีกด้านบนอีก
ใช่ ฮะแล้วก็ ใช่ยิบยับไปหมดเนาะถ้าเกิดใครชอบแนวนี้ก็เนี่ยแวงไอซ์เนี่ยเลย
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็แบบโอ้โหยิบยับอันนี้ก็เป็น Northern Renaissance เพราะฉะนั้น Northern Renaissance เนี่ยชอบใช้รายละเอียดแล้วก็ symbol มากมาย
แต่ผมสนใจตรงมุมหน้าต่างนิดหนึ่งนะอาจารย์คือแบบ แค่นิดเดียวที่มันมีช่องหน้าต่างให้เห็นแบบข้างนอกอ่ะเขายังเก็บรายละเอียด
บรรยากาศ ยิบยับ
ให้เราเห็นตรงนั้นได้เลยอ่ะคิดดูสิ
ยิบยับเก็บหมด
ให้มันมองเห็นว่ามันมีความแบบ
อะไรอยู่บ้าง
กว้างออกไปถึงข้างนอกได้อีกอ่ะเอออันนี้นี่คือความน่าสนใจของภาพนี้นะฮะที่ซ่อนอะไรมากมายเนี่ยอืม
นะครับ ถูกต้องครับ
ครับ
อ่ะ มาถึงภาพโปรดสุดๆอันหนึ่งของข้าพเจ้าอันนี้แนะนำเลยผมรู้จักเขาที่นั่น
ครับ ครับ
คลอดโรเรนนะฮะ
ครับ
สวยสุดๆนะครับ
อืม ครับ
อันนี้เป็น landscape ยุคแรกๆก็คือเป็นยุคประมาณถ้าเกิดเทียบกับยุคก็ยุคเรมบรันต์นะฮะ 1641นี่เรมบรันต์ยังทำงานอยู่
ครับ อืม
วาด Night Watch 1642อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็ดูดิฮะสวยจริงๆนะแสงนะฮะ
อืม
แล้วก็แน่นอนมีคล้ายๆกับ เสากรีกอะไรนิดหน่อยเนาะมันมีโครงสร้างของ
อืม
ตึกคลาสสิกอะไรเพศนี้นะฮะ
ครับ
ก็จะเป็น จริงๆเวลาเราพูดถึง romantic landscape เราจะพูดถึงยุคประมาณศตวรรษ19 เทอร์เนอร์
ครับ
คอนสเตเบิลอะไรพวกนี้แล้วคาสเปอร์เดวิดนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวจะมีต่อไปแต่ก็ กลุ่มนี้เขาก็จะบางทีเขาจะเรียกว่าภาพคลาสสิกอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะ
อืม ครับ
ซึ่งก็จะมีพวกโครงสร้างตึกเก่าๆที่เป็นกรีกโรมอยู่อะไรเงี้ย อันนี้ก็พูดถึงเรื่องของท่าเรือนะ seaport อะไรเงี้ยนะฮะแต่สวยมากๆแล้วจะบอกว่าที่ National Gallery เนี่ยนะครับ มันมีรูปคู่กันนะครับเดี๋ยวเราอาจจะหารูปได้เราจะใส่ให้ด้วย
อืม ครับ
รูปนี้วางรูปคู่กับรูปของเทอร์เนอร์วาด
อืม
และเทอร์เนอร์วาดเป็นแนวนี้
ครับ
จะไม่วาดเละๆจะไม่วาดเบลอๆ
อืมอืม
แต่ว่าพออาร์ตเดินเข้าไปจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเพราะฝีแปรงเทอร์เนอร์จะทิ้งฝีแปรง
ครับ อืม
คือห่างกันประมาณ200
ครับ
ปี
อืมครับ
แล้วก็เทอร์เนอร์จะวาดเนี่ยเป็นไอ้ท่าเรือเหมือนกัน
อืม
เพราะเขาเทอร์เนอร์ได้รับแรงดลใจจากคนนี้
อืม
แล้วเขาวางไว้คู่กันเลย แล้ววันนั้นเนี่ยตอนที่พี่ไปอีกครั้งเนี่ยพี่ไปถ่ายยืนตรงกลางแล้วก็ถ่ายรูปคู่นี้เลย
ครับอืมอืม
<laughs> เดี๋ยวจะลองหาให้ดูถ้าหาเจอนะครับ
น่าสนใจ
ก็ไม่ควรพลาดเลยสวยจริงๆแล้วอย่างที่บอกกันว่า
ครับ
ชอบคำวันก่อนไปบรรยายแล้วก็ยกคำของ เซอร์ไอแซคนิวตันไอแซคนิวตันนี่พูดดีเป็นคนถ่อมใจเป็นผู้เชื่อแล้วก็มีความถ่อมใจบอกว่าเนี่ยความสำเร็จเราก็คือเรายืนบนบ่าของคนที่ทำมาก่อน
อืมครับ
เข้าใจปะเพราะฉะนั้นศิลปินทุกคนเนี่ยซาลวาดอร์ดาลียังพูดเลยว่า
ครับ
ก็ต้องเอาเข้ามาแหละ
ใช่
build on เพราะนั้นเทิร์นอันเนี้ยคือแรงดลใจของเทอร์เนอร์ไปดูให้ได้นะฮะแล้วเขาวางคู่กันเลย
ใช่ ใช่ ใช่
นะฮะแล้วเพราะว่าเทอร์เนอร์ตายบอกว่าขอให้วางรูปเขาคู่กับคลอดโรเรน นะฮะใช่นะครับอ่ะอีกคนนะฮะสำหรับคลิปนี้
อืมโอเค ครับ
ไหนๆเราพูดถึงรวม landscape ที่เป็นโรแมนติกแล้วก็อดจะพูดไม่ได้ อันนี้ก็มหัศจรรย์มากนะครับ น่าจะเป็นรูปเดียว ที่ อยู่ที่ National Gallery London ของเขาคือ Caspar Friedrich Davids
ครับ
นะฮะ โทษทีถ้าผมเรียงชื่อสลับก็ขออภัยด้วย นะฮะ แต่ว่า Caspar เนี่ยก็ชอบวาด landscape ก็ยุคเดียวกับเทอร์เนอร์เลย
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ชอบวาด landscape มาก แล้วก็จะเป็นคนที่เหงาเหมือนกับสิ่งที่เขาวาด แต่เขาวาดบางรูปก็มีกางขึงกางเขนเป็น
อืม
religious เหมือนกัน
ครับ
วันนี้วันก่อนส่งให้น้องคิวดูนะฮะหัวหน้าทัวร์ผู้ช่วยผมเนี่ย
อืม
คิวก็สังเกตเห็นอาร์ตลองขยายรูปดูจะเห็นว่ามีคนนั่งอธิษฐานอยู่ตรงใต้ต้นสนคริสต์มาสอะไรแล้วแต่ตรงนั้นใช่ไหม
อืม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 ใช่
หลังก้อนหินนะพิงก้อนหิน แล้วก็คาสเปอร์ก็เป็น naturalism เหมือนกันก็คือ
ครับ
คนจะตัวจิ๋วจิ๋วจิ๋วตลอดเลย
ครับอืม
นะฮะอันนี้ก็เราจะดูเงาเดี๋ยวโอ้โหสุดๆเลยอะสุดๆเยอรมันถูกต้อง
เขาเป็นศิลปินชาวเยอรมัน ใช่ไหม
สุดๆนะฮะแบบความบรรยากาศอะบรรยากาศเนี่ยสุดๆเลย
ครับ
เป็นแบบบอกไม่ถูกอะมันคุณดูแล้วคุณรู้แต่ว่ารูปคาสเปอร์ส่วนใหญ่เล็กๆนะ
ครับ
ก็เขาเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ สุขภาพไม่ดีน่าสงสารนะจนๆอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะ
อืม เขาเหมือนมีงาน masterpiece งานหนึ่งของเขาที่เป็นผู้ชายยืนยืนอยู่บนโขดหินนะ
ใช่ Wanderer ใช่ฮะรูปนั้นอยู่ที่
อ่าใช่ใช่
รูปนั้นน่าจะอยู่ที่ เยอรมันนะครับโอเคนะครับอ่ะงั้นคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน
ฮะ ครับ
นะครับ
ครับสวัสดีครับ